แต่ว่าที่จำเป็น ต้องให้มีพลแม่นปืน ขึ้นไปประจำอยู่ ในพื้นที่สูงข่ม เป็นการดำเนินการเพื่อคุ้มครอง ชีวิตเจ้าหน้าที่ ที่ปฏิบัติหน้าที่ ที่ไปตั้งด่าน ไปตั้งจุดสกัด อยู่ตามจุดต่างๆ เพื่อไม่ให้ผู้ก่อการร้ายออกไปก่อกรรมทำเข็ญกับประชาชนชาวกรุงเทพ พลแม่นปืนที่ว่านั้นไม่ใช่สไนเปอร์ ปืนสไนเปอร์นั้นเป็นปืนพิเศษมีความยาวเป็นพิเศษมีลักษณะปืนเป็นพิเศษ แต่ปืนที่ใช้นั้นเป็นอาวุธประจำกายของทหารตามปกติ แต่ว่าได้มีการดัดแปลงติดกล้อง ไม่ใช่สไนเปอร์ และไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาไปเข่นฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์ มีคำสั่งของผมชัดเจนว่า ให้ใช้พลแม่นปืนนี้ ยิงระงับ ผู้ก่อการร้าย ที่มุ่งทำร้ายเจ้าหน้าที่และประชาชนผู้บริสุทธิ์ คนที่ถูกยิงนั้นคือบรรดาผู้ก่อการร้ายที่แฝงตัวมาครับท่านประธานครับ ในประการในประเด็นที่สาม กรณีที่ คุณณัฐวุฒิกล่าวหาว่า ผมพูดจาโดยไม่รับผิดชอบ อยากจะพูดอะไรก็พูด เรื่อง ไปเอ่ยชื่อ บุคคล ที่เผาเซ็นทรัลเวิลด์
เดี๋ยวนะท่านกำลังใช้สิทธิพาดพิงอยู่ อาเชิญท่านประท้วงหน่อยเดี๋ยวท่านสุเทพรอแป๊บ
ครับผม
เชิญนะ
ท่านประธานคะดิฉันขัตติยาสวัสดิผลค่ะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันคิดว่าผู้ที่กำลังกล่าวว่าตัวเองโดนถูกพาดพิงอยู่นั้นกำลังกล่าวความเท็จค่ะ ท่านกล่าวว่าไม่มีสไนเปอร์ในเหตุการณ์ในพื้นที่ดังกล่าว แล้วนี่คืออะไรคะ บุพการีของดิฉันโดนยิงในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ฝีมือใครคะ ฝีมือฆาตกรคนไหนคะ กรุณากล่าวความจริงในสภาค่ะ
ครับ
ท่านโกหกคนทั้งประเทศ
ครับ